หนูชื่ออินเนีย ร่างกายของหนูสร้างขึ้นมาจากเหยื่อของโรคไข้เลือดออกจำนวน 1,237,467 คน
จะสร้างความตระหนักรู้
ได้ให้ความสำคัญกับการจัดหาบริการทางการแพทย์ออกไปไม่น้อยเช่นกันในปีที่ผ่านมานะครับ โรคไข้
ขอเรียนเชิญแพทย์หญิงปิยพรทิพยรัตน์ครับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาและโรงพยาบาลจอมเทียนให้เกียรติร่วมถ่ายภาพท่านบนเวทีนะครับ
โดยมากเนี่ยจะมีประมาณ 2-7 วัน เฉลี่ยประมาณ 5 วัน ซึ่งไข้จะเป็นไข้สูงลอยจะไม่เหมือนไข้อื่นๆ ไข้สูงลอยเริ่มซึมเริ่มเพลียทานอาหารได้น้อยปากแห้งอย่างเงี้ยค่ะเริ่มพามาได้
ต่อไปเนี่ยมาลาเรียมันจะอาจจะน้อยลง และไข้เลือดออกเนี่ยจะมาแรงกว่า
ก่อนหน้าที่เราจะเป็นเราก็ไม่ได้มีเหมือนข้อสังเกตหรือ
นั้นน้องเอสเป็นอย่างเป็นตามที่คุณหมอพูดไหมฮะตัวแดงมีไข้สูง
แต่ผมได้กลับบ้านนะครับ
ได้กลับบ้านอยู่แค่5 วันพอ
ใช่ครับ